ลองอยากตาย ใจสบาย บอกไม่ถูก ไม่ต้องหนาว ถึงกระดูก นะสหาย มีแต่ครื้นเครงใจ อยู่ไม่ไหว ไม่เห็นเป็นภัยร้าย ในมรณา สมัครตาย ยิ่งสบาย ไปกว่านั้น ไม่มีปัญหาเหลือ เป็นเชื้อผวา การจะอยู่ หรือจะตาย คล้ายกันนี่หว่า ความชรา หรือเจ็บไข้ ไม่อาจรอ ตายก่อนตาย ยิ่งสบาย ไปกว่าอีก เป็นการฉีก กูสลาย ไม่เหลือหลอ ทั้งของกู ไม่อาจเกิด ประเสริฐพอ ต่อนั้นหนอ ไม่มีใคร ที่ตายเอ่ย ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจากสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ FM 88.5 และ ความถี่ 102.0 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคม 2568 ขึ้น 7 ค่ำเดือน 10 ซึ่งเป็นเสาร์สุดท้ายของเดือนนี้ ทุกๆเช้าเวลา 5:30 วันเสาร์อาทิตย์อาตมาภาพพระมหาอภิสิทธิ์ ฐิตวณโณ มาพบกับท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย <coughs> วันเสาร์วันนี้มีกิจนิมนต์ช่วงเช้า เดี๋ยวจะมีงานทำบุญบ้าน ไปเจริญพุทธมนต์บ้านคุณพ่อเชยรัตนพิบูล งานนี้อยู่ไม่ไกลจากวัดบ้านสวน อยู่ข้างโรงเรียนวัดบ้านสวน ตอนบ่ายไปเทศน์ งานฌาปนกิจศพที่วัดเขาอ้อ คุณแม่อโนมา คุณแม่อโนมา พูดถึงชื่ออโนมา ชื่อนี้มีตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเดี๋ยวจะนำเรื่องราว มาเล่ากับท่านผู้ฟัง แต่หากจะพูดถึงวัดเขาอ้อนี่ในการพรรษาทุกๆปี อาตมาภาพก็จะไปสอนนักธรรมที่วัดเขาอ้อ ตั้งกติกากันเอาไว้ว่า หยุดทุกวันพระ และก็วันที่มีงานฌาปนกิจศพ หมายถึงในบริเวณ ตำบลมะกอกเหนือ เพราะว่า มี พระภิกษุ ทั้ง พระที่บวช 2-3 พรรษาซึ่งผ่านนักธรรมชั้นตรีแล้ว มาเรียนชั้นโทชั้นเอกก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่านักธรรมชั้นตรีนี่ส่วนมาก1 พรรษา2 พรรษา ก็ <coughs> บางทีก็ไปสวดมาติกาบังสุกุลในวัดใกล้เคียงกัน ก็เลย ตกลงกันว่าถ้ามีงานฌาปนกิจศพก็หยุดการเรียนการสอนเหมือนวันนี้ ที่วัดเขาอ้อมีงานศพก็งดการเรียนการสอน ซึ่งนักธรรมชั้นตรีอย่างที่เคยนำเสนอกับท่านผู้ฟังก่อนหน้านี้แล้วว่า สอบ ก่อนออกพรรษา ในปีนี้ก็จะสอบวันที่1 2 3 4 ตุลาคม สอบ4 วัน วันละ1วิชา เริ่มสอบช่วงบ่าย นะ ให้เวลาวิชาละ3 ชั่วโมงนะ ให้เวลามากเหมือนกัน แต่ว่าก่อนที่จะสอบนักธรรมชั้นตรีเดี๋ยว เดือนหน้า กันยายน ที่ประชุมคณะกรรมการสงฆ์ก็ได้กำหนดวันอบรมนักธรรมก่อนสอบ ที่วัดสุวรรณวิชัยในวันอังคาร ที่ 23 และก็วันพุธที่ 24 เดี๋ยวอาตมาก็จะไปช่วยอบรม วิชาพุทธประวัติ วันอังคารที่ 23 ภาคบ่าย <coughs> นี่หมายถึงของเดือนหน้าก่อนสอบ ในส่วนของนักธรรมชั้นโทชั้นเอก กำหนดสอบวันที่ 7 8 9 10 พฤศจิกายน 4 วันเหมือนกัน นักธรรมชั้นโทชั้นเอกนี่สอบที่วัดคูหาสวรรค์พระอารามหลวง ช่วงบ่ายเหมือนกัน แล้วก็ธรรมศึกษา ทุกๆชั้น สอบพร้อมกันทั่วประเทศนะ ที่จริงๆนักธรรมก็สอบพร้อมกันทั่วประเทศนั่นแหละ แต่แยกสอบตามภูมิภาคด้วยจังหวัดต่างๆธรรมศึกษาสำหรับนักเรียน และก็ญาติโยมผู้ที่สนใจ สอบวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 อันนี้ <coughs> เป็น แบบเลือกตอบ ก็สอบปรนัย ส่วนของพระนี่เป็นอัตนัยคือการเขียน นักเรียนกระทู้วิชาเรียงความกระทู้ก็เขียนเหมือนกัน ส่วนอีก3วิชานี่ มีตัวเลือกให้เลือก ปีนี้ก็หนักใจอยู่เหมือนกันว่านักเรียนแต่ละปีนี่ <coughs> ความสนใจในการเรียนธรรมะนี่แย่ลงเรื่อยๆ <coughs> นักเรียนบางคนก็เริ่มที่จะ แสดงอาการ ความเบื่อหน่ายออกมา แม้แต่พระใหม่ เราท่านทั้งหลาย คำว่าเราท่านนี่หมายถึงว่าพระคุณเจ้าที่ฟังอยู่ ท่านก็คงเคยได้ยินบางรูปก็บอกว่า เรียนทำไรโหผมจึกเหล่านี่ออกซะ ชอบไปทำไรนักตามออกไปไหน <laughs> มีคนพูดอย่างนั้นจริง แต่ก็ได้ <coughs> ขอ <coughs> ความเมตตา ทั้งพระคุณเจ้าผู้บวชใหม่แล้วก็ พระอาจารย์ผู้ถ่ายทอดความรู้ ว่าการเรียนการสอนการสอบคือการทรงไว้ซึ่งพระปริยัติ อันเป็นหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทรงไว้ได้กี่เดือนกี่ปีกี่วันก็ถือว่าทรงไว้ เป็นอานิสงส์แห่งบุญ และประการที่สำคัญที่สุด <coughs> จะอยู่เป็นบรรพชิตเป็นพระหรือว่าลาสิกขาเป็นฆราวาสญาติโยม ธรรมะที่เราได้ศึกษาเรียนรู้ก็จะนำไปใช้ได้จริง เพราะธรรมะนี่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตโดยตรง แม้ว่าบางทีเรามองว่าวันนี้ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ แต่ ความจริงมันได้ใช้ อยู่ตลอดเวลา เพียงแค่เราไม่รู้เท่านั้นเอง ว่าขณะนี้เราใช้ธรรมะหมวดไหนอยู่ เช่นขณะนี้ท่านผู้ฟัง ท่านใช้ธรรมะในหมวดของ การฟังธรรม อาตมาใช้ธรรมะในหมวดของการถ่ายทอดหรือแสดงธรรมอันนี้ก็เป็นธรรมะเหมือนกัน <coughs> เอาละ <coughs> อย่างที่กล่าวตอนต้น ชื่ออโนมานี่มีที่มา <coughs> ชื่อเหมือนคนอินเดียนะคุณแม่อโนมาวันนี้งานศพที่วัดเขาอ้อเนี่ย จะนำเรื่องมาเล่าแต่ว่า จุดเด่น <coughs> ในเรื่องนี้ ที่เกี่ยวกับพุทธประวัติเนี่ย จุดเด่นก็คืออยู่ที่ท่านพระมหากัปปินะเถระ ท่านเป็นพระราชาแล้วออกบวช ในเวลาออกบวชแล้วท่านจะมีคำพูดอยู่คำหนึ่ง เปล่งอุทานอยู่เสมอๆเรียกว่า อโหสุขขังหรือว่าสุขหนอสุขหนอสุขหนอ เนี่ยพระพุทธองค์ก็ทรงได้ตรัสเรื่องของธรรมะ ธรรมะปีติสุขังเสติ อย่างปีติในธรรมเป็นความสุข คือ ในอดีตกาลนี่ ท่านพระมหากัปปินะ ก็ได้ทำบุญเอาไว้ ในยุคสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ แล้วก็มีการ เวียนว่ายตายเกิดไปในวัฏสงสาร ในชาติหนึ่งก็เกิดเป็นช่างหูก ช่างทอผ้า เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นหัวหน้าในหมู่บ้าน นะ แล้วก็ในครั้งนั้นนี่มีพระปัจเจกพุทธเจ้า เยอะประมาณ 1,000 องค์ อยู่ในอิมวันตประเทศ 8 เดือน อยู่ในชนบท 4 เดือนช่วงฤดูฝน ครั้งหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นก็ ได้เดินทาง แล้วไป ที่ พระราชา แล้วก็ทำ เสนาสนะอัตกรรม ในช่วงการที่ เป็นวัปปะมงคลแรกนาขวัญของพระราชา พระราชาก็ได้สดับว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า มา ก็เลย ถามถึงที่มา แล้วจากนั้นท่านก็ อารัธนา พระปัจเจกพุทธเจ้า แต่ว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าก็คิดว่า จะไป หมู่บ้าน จะเข้าไปในหมู่บ้าน ที่สุดก็ ช่างหูกเนี่ยได้มีโอกาส ได้ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งการได้ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้าจำนวนมาก อานิสงส์ก็มีมาก นะ แล้ว ภรรยาของ นายบ้านหรือว่าผู้ใหญ่บ้านนี่ก็เที่ยวประกาศบอกญาติโยม ให้ช่วยกันจัดแจง อาหารวัตถุ มีข้าวต้มข้าวสวย ผลไม้ต่างๆ เพื่อให้เพียงพอ กับจำนวนพระคุณเจ้าที่มีอยู่มาก แล้วชาวบ้านบางคนก็ช่วยกัน ทำศาลาเล็กๆเป็นที่พัก ทั้งกลางวันและกลางคืน เนี่ยแสดงว่าขวนขวาย ในบุญมาก เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นท่านได้ รับ ทานที่ญาติโยมเขาตั้งใจถวาย มีจีวรด้วย และท่านก็อนุโมทนา หลังจากออกพรรษาแล้วท่านก็จาริกไปที่อื่น ชาวบ้านทั้งหมด ที่ได้ทำบุญก็ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นคณะเทพบุตร เสวยทิพยสมบัติในดาวดึงส์ จากนั้น ยุคสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ท่านพระมหากัปปินะ ในชาตินี้ ก็ได้ไปเกิดใน บ้านของกุดุมพีหรือพ่อค้า แล้วก็ ภรรยาของเขาก็ไปเกิด ในหมู่บ้านใกล้เคียงกัน แล้วก็ทำบุญอีก ให้ทานถวายทานฟังธรรม สั่งสมบุญกุศล นะ ภรรยาของ พระมหากัปปินะก็ถวายดอกอังกาบ นะ แล้ว บูชาพระด้วยศรัทธาเลื่อมใส ตั้งจิตอธิษฐานขอให้บุญจงสำเร็จ นะ เนี่ย ก็เวียนเกิดเวียนตายแต่ทีนี้ชาติสำคัญ ก็คือ พระเจ้า ขอไป พระเจ้ามหากัปปินะนี่ ก็ เกิดมาเป็นพระราชา นะมีบุญมาก ทีนี้บริวารก็เกิดเป็นอำมาตย์เป็นข้าราชการ ส่วนภรรยาของโคดุมพีในชาติที่แล้วนี่ ก็ได้ เกิดในราชสกุลเหมือนกันในสากลนคร ในมัทรัฐ พระนางนี่ เพราะชาติที่แล้วทำบุญด้วยดอกอังกาบ จึงมีสรีระผิวพรรณงดงามเหมือนดอกอังกาบนะเขาว่าอย่างนั้นนะในพระไตรปิฎก พระญาติในขนานนามว่าอโนชา นะ ทีนี้ พอได้เป็นพระราชาเป็น ธิดา ในเมืองแล้วเนี่ย ก็ได้มีบุญภาวาสนาส่ง ก็ได้อภิเษกสมรส นะ ทีนี้มีสัตว์ที่เป็นคู่บุญคู่บารมีของพระราชาเกิดด้วย ก็คือม้าของพระราชาเนี่ย นะ ม้าของพระราชา ม้าตัวหนึ่งชื่อพละ ตัวที่สองชื่อพละวาหนะ ตัวที่สามชื่อบุพพะ ตัวที่สี่ชื่อบุพพวาหนะ และตัวที่ห้าชื่อสุปัตตะ ม้าสุปัตตะนี่เป็นม้าโปรดของพระราชา พระองค์นี่ชอบ โปรดทรงหรือขี่ม้าตัวนี้ นะ ส่วนม้าอีกสี่ตัวนี่ก็ได้ใช้ในการทำงานให้ไปส่งข่าวสารบ้างรับข่าวสารบ้าง เป็นความจริงท่านผู้ฟังสมัยก่อนการ ส่งสื่อสารข่าวสารนี่จะใช้สัตว์ ใครทันยุคนกพิราบส่งข่าวบ้าง มันน่าสนใจดีเหมือนกันนะสมัยก่อนก็เก่งนะ คนก็รู้หรือว่านกมันสามารถไปบ้านนั่นโต๊ะบ้านนี้โต๊ะ คิดได้ยังไงเก่งจริง นกพิราบส่งข่าวเรือม้าส่งข่าว เป็นคัมภีร์เป็นใบลานเป็นผูก ที่เขาไปส่งฝากสัตว์ไปมันรู้เรื่องนะเก่งจริง นี่ม้านี่ก็ส่งข่าวนะ พระราชาก็ให้สืบข่าว และข่าวสำคัญที่สนใจก็คือข่าวเรื่องของ พระรัตนตรัย นะ เมื่อม้าบริโภคอาหารตั้งแต่เช้าแล้ว พระราชาก็มีพระดำรัสว่า พวกท่านจงไปเถิดเที่ยวไป2 หรือ 3 โยชน์ แล้วทราบว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อุบัติขึ้นแล้วให้มาแจ้งแก่เรา มานั้นก็ออกไปสืบ ต่อมาพระราชาได้รับข่าว จาก พ่อค้าม้า ว่ามี <coughs> พระรัตนตรัยเกิดขึ้น พระองค์ก็ทรงม้าชื่อสุปตะม้าตัวโปรด มีอำมาตย์ ประมาณ 1,000 คน แวดล้อมติดตามเสด็จ แล้วก็เสด็จไปอุทยานทอดพระเนตรเห็นพ่อค้าม้า ประมาณ500ร่างกายอ่อนเพลียเพราะเดินทางไกล ก็ตรัสถาม <coughs> เรื่องราวต่างๆพ่อค้าก็บอกว่าข้าพระองค์นี่มาจากนครสาวัตถี ซึ่งอยู่ไกลประมาณ120โยชน์จากนี้ พระราชาก็ตรัสถามว่า ข่าวอะไรอะไรของท่านมีบ้างไหม พ่อค้าจึงทูลถามว่าข่าวอะไรอะไรอย่างอื่นไม่มีเลย ข่าวดังภาษาอังกฤษว่า Talk of the Town <laughs> อย่างอื่นไม่มีมีแต่ข่าวพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นแล้ว พอได้สดับคำนี้ หรือว่าพอได้ยินได้ฟังคำนี้พระราชาเกิดปีติ <laughs> พระราชามี ปีติ มันขนลุกขนชันยินดีพอใจ พอพระทัย แล้วก็กล่าวถามย้ำอีกว่าท่านว่าอะไรนะ พ่อค้า <coughs> ก็กราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นแล้ว2 ครั้ง 3 ครั้งพ่อค้ามาก็กราบทูลอย่างนั้น พระราชานี่ยินดีมาก ด้วยความที่ทรง ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ก็เลย <coughs> ให้กล่าวว่า ท่านกล่าวอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะให้ทรัพย์100,000 พ่อค้ามากราบทูลมีพระเจ้าค่ะ พระพุทธนี่อุบัติขึ้นแล้ว พระธรรมอุบัติขึ้นแล้ว แล้ว พ่อค้ามาก็กราบทูลว่าธัมโมธัมโม พระราชาก็ มอบทรัพย์ให้100,000อีก พอบอกพระสงฆ์อุบัติขึ้นแล้ว สังโฆ พระราชาก็ มอบให้100,000อีก รวมความว่า พวกพ่อค้านี้ได้เงินไป 300,000 บาทเพราะแจ้งข่าวดีกับพระราชา ท่านเกิดปีติ นะ จากนั้นเนี่ยพระราชาก็ตัดสินพระทัย รับสั่งให้เจ้าพนักงานอาลักษ์จารึกอักษรลงในแผ่นทอง คือจะเสด็จออกผนวด นะ แล้ว พระราชทานทรัพย์ 300,000 ให้ นะ ฝ่าย พระนางเทวีนี่ก็ ถามเหมือนกัน ถามว่าพระราชานี้ไปไหน ก็อำมาตย์ก็ทูลว่าจะไปบวช บวชอุทิศพระพุทธเจ้า เนี่ย ทีนี้ในฝ่ายของพระพุทธเจ้านี่ก็ทรงตรวจดูสัตวโลกในช่วงหัวรุ่ง ได้ทอดพระเนตรเห็นพระเจ้ามหากัปปินะพร้อมทั้งบริวาร พระพุทธองค์ทรงดำริว่า พระเจ้ามหากัปปินะนี้จะได้ทรงสดับความที่รัตนะอุบัติเกิดขึ้น จากสำนัก ของพวกพ่อค้า คือได้รับข่าวจากพ่อค้า แล้วทรงบูชาคำพูด หรือข่าวดีนั้นด้วยทรัพย์ 100,000 จะทรงสละราชสมบัติ แล้วก็มีอำมาตย์ประมาณ 1,000 คนห้อมล้อมติดตาม แล้วประสงค์จะบวชอุทิศเรา เราจักเสด็จไปต้อนรับเท้าเธอ เนี่ย แล้ว จักบรรลุอรหัตพร้อมด้วยปฏิสัมภิทา นี่พระพุทธเจ้าก็ทรง ดำริในข่ายพระญาณอย่างนี้ พอวันรุ่งขึ้นนี่พระพุทธองค์ทรงบาตรและจีวร แล้ว เสด็จ ประมาณ120 โยชน์ นะ มีพระ จับปันรังสีวรกายนี่โดดเด่น ประทับที่โคนต้นนิโครธหรือว่าโคนต้นไทร ริมแม่น้ำจันทภาคา ก็เรียกว่าจันทภาคานาที พอพระราชาเสด็จมาถึงแม่น้ำแห่งหนึ่ง ก็ตรัสถามว่าแม่น้ำนี้ชื่ออะไร อำมาตย์ก็กราบทูลว่าชื่ออาระวะปัจฉานทีพระเจ้าข้า พระราชาก็ตรัสถามว่า แม่น้ำนี้ประมาณเท่าไหร่ อำมาตย์ก็ กราบทูลว่าลึก ประมาณ1 คาวุต กว้าง2 คาวุตพระเจ้าข้า พระราชาก็ ตรัสถามว่า มีแพข้ามไหม อำมาตย์บอกว่าไม่มีพระเจ้าข้า พระราชาก็เลยตรัสว่า เมื่อเราทั้งหลายมัวหาเรือหาแพอยู่ เวลาก็จะล่วงไป ชาติชราก็นำไป แล้วก็นำไปสู่ความตาย คือ ท่านตรัสประมาณว่าถ้าเที่ยว หาอุปกรณ์หาของอยู่ก็แก่ไปเรื่อย เวลาล่วงไปล่วงไปเรื่อย นะ แต่ว่าเรานี่ไม่มีความสงสัยแล้วคือเรามีจิตใจแน่วแน่แล้วว่าจะบวช อุทิศพระรัตนตรัย นะเพราะฉะนั้น ขอให้ได้ข้ามน้ำนี้อย่างสะดวก นะ อธิษฐานจิตอย่างนั้น อย่างเรียกว่ามีพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้า แล้วจากนั้น พระองค์ก็เสด็จควบม้า ขอว่านั้นนี่เกิดปาฏิหาริย์ตอนนี้ ม้าสินทบเนี่ยวิ่งไปบน แผ่นน้ำ ประดุจว่าวิ่งไปบน แผ่นหิน ปลายกีบปลายเท้าไม่เปียกน้ำเลย นะ อัคคาเนวะเตมิงสุแปลว่าปลายกีบเท่านั้นเปียกน้ำส่วนเท้าไม่เปียกน้ำ นะ ความจริงเรื่องนี้ถ้ามองให้เป็นวิทยาศาสตร์ก็ได้นะ สมมุติว่า ชมพูทวีปหรืออินเดียสมัยก่อน มี แผ่นดินที่เป็น หิมะหรือน้ำแข็ง เหมือนทางยุโรปปัจจุบัน ก็เป็นไปได้นะถ้าน้ำกลายเป็นน้ำแข็งนี่ม้าสามารถวิ่งบนแผ่นน้ำได้ <laughs> ส่วนจะเป็นอัศจรรย์จริงๆหรือไม่อันนี้เราไม่ทราบ แต่ว่าเรื่อง ที่เป็นอัศจรรย์นั้นก็มีอยู่ ตามพุทธประวัติ หลายๆตอนเหมือนกัน <coughs> นะ รวมความว่าเนี่ยพระราชาก็เสด็จผ่านไปโดย ปลอดภัย นะ จากนั้น พระราชาก็ทอดพระเนตร ดูแม่น้ำ ก็ไปเจอแม่น้ำอีก ตรัสถามอำมาตย์อีกว่าชื่ออะไร นะ ก็ อำมาตย์ก็กราบทูลว่าแม่น้ำนี้ชื่อจันทภาคานทีพระเจ้าข้า พระราชาก็ถามว่า น้ำนี้กว้างลึกประมาณเท่าไหร่ อำมาตย์กราบทูลว่าทั้งลึกทั้งกว้างประมาณโยชน์หนึ่งพระเจ้าข้า พระราชาก็ตั้งจิตอธิษฐานอีก ถึงพระ สังฆานุสติอีกว่าพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว แล้วก็เสด็จข้ามน้ำไป นะ เนี่ย ต่อมาเมื่อเห็น สรีระของพระพุทธเจ้าที่มีพระรัศมีมีวรรณะ เรียกว่าฉับพลันรังสี พระราชาเกิดปีติ แล้วดำริว่าแสงสว่างนี้ไม่ใช่แสงธรรมดา ไม่ใช่แสงจันทร์ไม่ใช่แสงอาทิตย์ ไม่ใช่แสงสว่างแห่งเทวดามารพรหมนาคครุฑที่ไหน เราอุทิศพระศาสนามา เข้าใจว่าน่าจะเป็น บารมีของพระมหาโคดมพุทธเจ้าเป็นแน่แท้ จากนั้นก็เสด็จลงจากหลังม้า แล้วน้อมสรีระเข้าไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า นะ เนี่ย ก็เกิดปีติอีก พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงอนุปุพพิกถา พอ พระพุทธเจ้าแสดงอนุปุพพิกถาจบ พระราชาและก็บริวารก็บรรลุโสดาปัตติผล นะ ผู้ติดตามพระราชาก็ทูลขอบวช พระพุทธเจ้า ทรง สังเกตดู ว่าบาตรจีวรนี่ มาได้อย่างไร ก็บอกว่ามาด้วยบุญด้วยฤทธิ์ ของกุลบุตรเหล่านี้ นะ แล้ว <coughs> จีวร ก็พระปัจเจกพุทธเจ้า ที่ ในชาติก่อน ที่คนเหล่านี้ได้ทำเอาไว้ นะก็ มาอย่าง แปลก นะ แปลกสำหรับคนทั่วไปแต่ไม่อัศจรรย์สำหรับพระพุทธเจ้า หรือว่าผู้ที่บรรลุธรรมแล้ว เนี่ย เมื่อบวชแล้วก็ <coughs> พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า จงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมเรากล่าวดีแล้วทำนองนั้นท่านผู้ฟัง เนี่ย ส่วนพระเทวีอโนมา ก็ <coughs> สืบถามอีกว่าพระราชาเป็นอย่างไรบ้างไปไหน ก็ได้รับข่าวจาก พ่อค้า ว่าพระราชานั้นไปผนวดแล้ว นะแต่ว่าที่สำคัญก็คือ ในโลกนี้ มีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วจริงๆพระเทวีก็มี ลักษณะคล้ายๆกับพระราชาเหมือนกัน พอทรงทราบว่ามี พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ ก็เกิดปีติ พอเกิดปีติ ก็ได้ให้ทรัพย์กับพ่อค้า เหมือนกัน เหมือนกับที่พระราชาทรงมอบให้พ่อค้า พระราชานี่ให้100,000แต่ว่าพระเทวีนี่ให้300,000เลย <laughs> ให้มากกว่าพระราชา เนี่ย <coughs> แล้วก็ รวมๆแล้วพ่อค้านั้นได้ทรัพย์ประมาณ 1,200,000 บาท <laughs> สมัยนั้นคงจะมากทีเดียว ต่อมาพระเทวีก็ ต้องการบวชเหมือนกัน แล้วก็ถามภรรยาของอมาตย์ทั้งหลาย ที่สามีของ พวก พวกหล่อนนี่ พวกเธอเนี่ยไปบวชหมดแล้วพวกเธอจะทำยังไง บรรดา ภรรยาของอามาตย์ก็บอกว่าอยากจะบวชด้วยเหมือนกัน นะ แล้วก็ออกบวช พระเทวีกล่าวยังไงเรื่องทรัพย์สมบัติทรัพย์สิน เมื่อว่าทรัพย์สินนี้ตอนแรกพระราชาทรงสละ เหมือนกับ คนบ้วนก้อนน้ำลาย <laughs> แต่เล่งยับยาวก็เดี๋ยวคักทุยนะ <laughs> ไม่เอาเลย นะ จริงๆแล้วทรัพย์มันมีค่าในตัวของมันนะ แต่ที่เขาเปรียบเทียบเอาไว้ว่าเหมือนบ้วนก้อนเขละหรือน้ำลายเพราะว่า ทรัพย์สมบัติเมื่อเทียบกับอริยทรัพย์ หรือว่าการบรรลุธรรมนั้น มันคนละเรื่องเลย นะอันนั้นยิ่งใหญ่กว่าความเป็นพระราชา การบรรลุธรรมการเข้าถึงนิพพานนั้นสูงสุดกว่า เมื่อสละได้แล้วก็เลยเปรียบเทียบว่ามันต่างกันมากเหมือนน้ำลาย เพราะว่าทรัพย์สมบัตินั้นถ้าบริหารไม่จัดการไม่ดีมันก็จะนำทุกข์มาให้ เนี่ย ยิ่งช่วงนี้ชัดเจนที่สุดท่านเมือง ข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นตามหน้าสังคมนี่ เห็นไหม เรื่องของทรัพย์เรื่องของเงินเรื่องของ ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรต่างๆเนี่ย พระราชากัปปินะท่านก็สละได้และที่สุดก็บรรลุธรรม เอาละวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วขออนุโมทนากับการติดตามรับฟัง